ทำไมชายชราซอมซ่อคนนี้ ถึงทำให้ผู้จัดการธนาคารต้องคุกเข่าขอโทษกลางล็อบบี้! และทำไมเงินในสมุดบัญชีเก่าของเขาถึงทำให้ทั้งสาขาช็อกจนพูดไม่ออก แสงแดดยามเช้าในย่านเก่าริมแม่น้ำแม่กลองสาดผ่านหลังคาสังกะสีเก่าที่ขึ้นสนิมลมอ่อนพัดผ่านผืนผ้าขาดขาดที่ปิดเป็นประตูบ้านเล็กๆหลังหนึ่งภายในมีชายชราวัยกว่า70ปีนั่งพับขาอยู่บนเสื่อเก่าๆมืดร้านหยาบกำลังเย็บกระสอบป่านที่ขาดด้วยด้ายหยาบเสียงนกกระจอกเกาะสายไฟร้องเจ้ยเจ้ากล่อมบรรยากาศของเช้าวันใหม่ ชายคนนั้นชื่อลุงมานะ ชีวิตของเขาเรียบง่ายจนแทบไม่มีใครสนใจเขาอยู่เพียงลำพังในเพิงไม้เล็กๆที่สร้างด้วยไม้เก่าที่คนอื่นทิ้งไว้หลังคาสังกะสีรั่วทุกครั้งเมื่อฝนตกแต่เขาก็ซ่อมแซมด้วยมือของตนเองอย่างอดทนบ้านหลังนี้ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มีของมีค่ามีเพียงของเก่าที่เขาเก็บมาใช้ซ้ำทั้งหม้อสนามหญ้าเครื่องมือเก่าๆที่ขัดเงาจนขึ้นเงาเหมือนเครื่องประดับชีวิต ทุกเช้าลุงมานะจะเข็นรถไม้เก่าๆที่ต่อขึ้นเองด้วยมือผ่านตรอกเล็กๆไปจนถึงถนนใหญ่รถคันนั้นมีเสียงดังเอียดอาทุกครั้งที่ล้อหมุนแต่ลุงก็ยังยิ้มเขาใช้รถคันนั้นเก็บของเก่าขายกระป๋องสังกะสีพลาสติกขวดน้ำเศษกระดาษทุกสิ่งที่คนอื่นมองว่าไร้ค่ากลับกลายเป็นรายได้เพียงเล็กน้อยที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเขา ทุกก้าวที่เดินไปลุงมานะไม่ได้เพียงเข็นรถแต่เหมือนกำลังเข็นความทรงจำของชีวิตทั้งชีวิต จากหนุ่มแรงงานก่อสร้างที่เคยมีครอบครัวเคยมีภรรยาและลูกชายหนึ่งคน แต่วันหนึ่งโชคชะตาก็พรากทุกอย่างไปภรรยาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุลูกชายย้ายไปทำงานในกรุงเทพแล้วขาดการติดต่อไปตั้งแต่10 กว่าปีก่อน สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือความอดทนและศักดิ์ศรีที่เขาไม่เคยยอมให้ใครมาดูถูก ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กชีวิตบางครั้งอาจจนทรัพย์แต่ไม่ควรจนศักดิ์ศรี นั่นคือคำที่ลุงมานะพูดกับตัวเองทุกเช้า ในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวลุงมานะเข็นรถเข้าสู่ใจกลางเมืองถนนเต็มไปด้วยรถยนต์ราคาแพงและผู้คนแต่งตัวดีเดินสวนกันไปมาไม่มีใครมองชายชราในเสื้อเก่าขาดรองเท้าขาดส้นที่เต็มไปด้วยฝุ่นบางคนเบือนหน้าหนีเมื่อกลิ่นเหงื่อและฝุ่นจากตัวเขาลอยมาแต่จมูก แต่ลุงมานะไม่สนใจเขายังเดินไปเรื่อยๆด้วยสายตาที่นิ่งสงบ ในกระสอบป่านใหญ่ที่เขามัดไว้อย่างแน่นหนามีเงินสะสมทั้งชีวิตแบงค์ยับยับที่เขาเก็บทีละเล็กละน้อยจากการขายของเก่าตลอด40 ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยใช้ฟุ่มเฟือยไม่เคยเป็นหนี้เงินทุกบาทมาจากแรงของมือและหยาดเหงื่อของตนเอง วันนี้เขาตั้งใจจะไปธนาคารในตัวเมืองเพื่อฝากเงินทั้งหมดเข้าบัญชีเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต เพราะเขาเริ่มป่วยและรู้ว่าร่างกายคงอยู่ได้ไม่นานเขาอยากฝากเงินไว้เพื่อวันหนึ่งถ้าลูกชายกลับมาจะได้มีสิ่งยืนยันว่าพ่อไม่เคยหยุดรักลูกเลย ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กบางครั้งสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่จำนวนเงินในมือแต่คือความตั้งใจที่อยู่ในหัวใจของคนที่หามันมา เมื่อมาถึงธนาคารกลางเมืองอาคารสูงใหญ่ประตูแก้วใสสะท้อนแดดระยิบระยับภายในเต็มไปด้วยคนแต่งสูทเรียบร้อยพนักงานหน้าตาดีที่พูดจาสุภาพกับลูกค้าเสียงหวานเสียงเครื่องนับเงินดังเบาๆผสมกับกลิ่นหอมของน้ำหอมราคาแพง ทันทีที่ลุงมานะเดินเข้ามาในประตูอัตโนมัติทุกสายตาก็หันมามอง บางคู่สายตาเต็มไปด้วยความแปลกใจ บางคู่สายตาเต็มไปด้วยความรังเกียจ บางคนยกมือปิดจมูกบางคนหัวเราะเบาๆอย่างไม่เกรงใจ ลุงมานะเพียงโค้งหัวเล็กน้อยไม่ได้พูดอะไรเขาเข็นรถไปยังมุมหนึ่งของธนาคาร ในใจคิดเพียงว่าวันนี้ฉันแค่อยากฝากเงินเท่านั้น เขามองเห็นผู้จัดการธนาคารเดินผ่านไปมาในชุดสูทหรูหราพนักงานหลายคนเดินด้วยความเร่งรีบ แต่ไม่มีใครเข้ามาถามว่าลุงมาทำอะไร จนกระทั่งเสียงของพนักงานรักษาความปลอดภัยดังขึ้นพร้อมรอยยิ้มฝืนๆเขาพยายามกันลุงออกจากพื้นที่บริการลูกค้า แต่ชายชราก็ยืนนิ่งเขาเพียงยิ้มและพูดเบาๆว่า ลุงแค่มาฝากเงินเท่านั้นเอง บางครั้งคำพูดง่ายๆของคนจนอาจหนักแน่นยิ่งกว่าคำสั่งของคนรวย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด การปรากฏตัวของชายชราในธนาคารใหญ่ในวันนั้น จะกลายเป็นบทเรียนครั้งสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนไปตลอดกาล ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กอย่าด่วนตัดสินใครเพียงเพราะสิ่งที่ตาเห็น เพราะสิ่งที่แท้จริงอาจซ่อนอยู่ในหัวใจของคนที่เรามองข้ามเสมอ เสียงล้อไม้เก่าของรถเข็นลากผ่านพื้นหินอ่อนในธนาคารดังครืดครืดไปทั่วโถงกว้าง ความเงียบที่เคยสงบกลับกลายเป็นเสียงกระซิบแผ่วๆจากผู้คนที่แต่งกายดี สายตานับสิบคู่จ้องมาที่ชายชราผู้มีเสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ยและกระสอบป่านเก่าที่เขามัดไว้แน่น ลุงมานะรู้สึกได้ถึงบรรยากาศเย็นเฉียบในห้องปรับอากาศ แต่เหงื่อยังคงไหลอาบขมับเขาไม่ได้เหนื่อยจากการเดินทาง แต่เหนื่อยจากสายตาของผู้คนที่มองเขาราวกับสิ่งสกปรกที่บังเอิญเดินเข้ามาในโลกของคนมีฐานะ ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กในโลกของความหรูหราคนที่จนมักถูกทำให้รู้สึกว่าตนไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะหายใจในที่เดียวกัน พนักงานหญิงคนหนึ่งที่เคาน์เตอร์หันมามองก่อนจะเบือนหน้า ชายหนุ่มในสูทขาวที่นั่งรอคิวถอนเงินหัวเราะเบาๆผู้หญิงอีกคนเอาผ้าเช็ดหน้าแตะจมูกอย่างรังเกียจ เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้ง สมัยนี้คนเก็บของเก่ากล้ามาเดินในธนาคารใหญ่ๆด้วยเหรอ กลิ่นแบบนี้ใครจะอยู่ใกล้ได้ คำพูดเหล่านั้นเหมือนหนามแหลมที่ทิ่มแทงหัวใจชายชรา แต่เขาไม่ตอบไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นเขาเพียงเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์ว่างที่อยู่ด้านในสุด ที่นั่นมีพนักงานหนุ่มคนหนึ่งชื่อนรินทร์ ชายหนุ่มเพิ่งเข้าทำงานได้ไม่นานใบหน้ายังเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น เขาเงยหน้าขึ้นจากเอกสารเห็นภาพชายชราในเสื้อขาดกับรถเข็นเก่าคันนั้น และสิ่งแรกที่เขารู้สึกไม่ใช่กลิ่นหรือความสกปรก แต่มันคือคำถามว่าทำไมชายคนนี้ถึงกล้ามาในที่แบบนี้ด้วยสีหน้านิ่งสงบขนาดนั้น ขณะที่นรินทร์กำลังจะเอ่ยถามเสียงของหัวหน้าพนักงานชื่อวิโรจน์ก็ดังขึ้น เขาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มเย็นชาดวงตาเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย แม้จะยังไม่ได้พูดอะไรแต่แววตานั้นก็เพียงพอที่จะทำให้บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้ง วิโรจน์ยืนกอดอกอยู่หน้าลุงมานะสายตากวาดมองตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แฝงความรังเกียจว่า ที่นี่ไม่รับซื้อของเก่านะครับ ไม่มีใครหัวเราะออกเสียงแต่เสียงหัวใจของคนทั้งห้องสั่นไหวไปพร้อมกัน ลุงมานะก้มหน้าลงอีกนิดเขาไม่ได้อธิบายเขาเพียงเปิดกระสอบป่านเล็กน้อย เผยให้เห็นกองแบงค์ยับยับที่มัดด้วยเชือกเก่าและกระดาษหนังสือพิมพ์ ในตอนนั้นทั้งธนาคารเงียบลงอย่างประหลาด วิโรจน์มองด้วยสายตาไม่เชื่อก่อนจะหัวเราะในลำคอและพูดเบาๆจะฝากเงินด้วยเหรอเงินจากขยะพวกนี้น่ะ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กบางครั้งคำพูดเดียวก็สามารถเผยให้เห็นหัวใจของคนได้ชัดยิ่งกว่ากระจกใสทั้งบาน ลุงมานะยังไม่ตอบเขาเพียงมองตรงไปที่โต๊ะทำงานด้านในสุด ซึ่งมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในสูทสีเทาเข้มใบหน้าคมเฉียบ เขาคือผู้จัดการสมภพผู้เป็นที่เกรงใจของพนักงานทุกคนในธนาคารนี้ เมื่อผู้จัดการเห็นความวุ่นวายเขาก้าวออกมาด้วยท่าทีสง่างามแต่เย็นชา สายตาแรกที่มองไปยังลุงมานะเต็มไปด้วยความไม่พอใจ เหมือนเห็นฝุ่นผงที่ไม่ควรอยู่บนพื้นสะอาดของธนาคาร เขาเอ่ยเสียงเรียบคุณลุงครับที่นี่เป็นสถานที่ทำงานกรุณาออกไปข้างนอกถ้าไม่ได้มาทำธุรกรรมจริงๆบรรยากาศในห้องกลายเป็นความเงียบอึมครึม ลูกค้าหลายคนพยักหน้าเห็นด้วยบางคนแอบยิ้ม ในขณะที่นรินทร์หนุ่มพนักงานใหม่ยืนนิ่งแต่ในใจกลับสั่น เขามองชายชราตรงหน้าเห็นมือที่สั่นเล็กน้อยจากความเหนื่อยล้า เห็นเสื้อที่ขาดตรงไหล่จนเผยให้เห็นผิวหนังที่ไม่แดด เห็นแววตาที่ไม่วูบไหวแม้เพียงนิดเดียว และนั่นทำให้หัวใจของเขารู้สึกละอายต่อโลกของตนเองที่เต็มไปด้วยเปลือกภายนอก ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กในขณะที่บางคนภูมิใจในป้ายชื่อบนหน้าอกแต่ชายชรากลับภูมิใจในเหงื่อที่หยดจากมือของตนเอง ลุงมานะยืนนิ่งอยู่นานก่อนจะยกมือไหว้เบาๆแล้วพูดด้วยเสียงเรียบสงบว่าเขามาฝากเงินเท่านั้น เงินที่เก็บมาทั้งชีวิตด้วยแรงของตนเอง คำพูดนั้นไม่ดังนักแต่กลับแผ่พลังบางอย่างออกไปทั่วห้อง คนที่หัวเราะเมื่อครู่ค่อยๆเงียบลง บางคนเริ่มหลบสายตา และในจังหวะนั้นเองนรินทร์ก็เดินออกมาจากโต๊ะของตัวเอง เขาก้มหัวเล็กน้อยก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ขออนุญาตครับผู้จัดการผมจะตรวจสอบให้ก่อนก็ได้ครับ เสียงของเขาเรียบง่ายแต่กลับกลายเป็นเสียงที่กล้าหาญที่สุดในห้องนั้น ทุกคนหันมามองด้วยความประหลาดใจ แม้ผู้จัดการสมภพจะขมวดคิ้วแต่แววตามีบางอย่างสั่นไหวนรินทร์ค่อยๆนั่งลงเปิดกระสอบป่านเก่าด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย เขาค่อยๆแกะเชือกที่ผูกไว้แน่นทีละปม และเมื่อปมสุดท้ายคลายออกกลิ่นกระดาษเงินเก่าๆก็ลอยออกมา ภายในเต็มไปด้วยแบงค์ยับจำนวนมาก บางใบเป็นแบงค์เก่าที่เลิกใช้แล้วบางใบยังใหม่แต่ซีดจากเวลา ทุกปึกถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบเหมือนคนที่มีระเบียบในชีวิตแม้ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลย เสียงเครื่องนับเงินเริ่มดัง ติดติด สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังหน้าจอเครื่อง จากหลักพันกลายเป็นหลักหมื่น จากหลักหมื่นขึ้นไปเรื่อยๆจนแตะหลักแสน ไม่มีใครพูดไม่มีใครหายใจแรง แม้แต่ผู้จัดการเองก็เริ่มนิ่งไป และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะทำให้คนทั้งธนาคารเปลี่ยนไปตลอดกาล มนุษย์มักจะหัวเราะก่อนเข้าใจและเงียบหลังจากรู้ความจริงเสมอ สียองเครื่องนับเงินยังดังต่อเนื่องราวกับกำลังประกาศความจริงที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ ตัวเลขบนหน้าจอเรืองแสงทีละบรรทัดจนหยุดอยู่ที่1 ล้านบาทถ้วน ห้องโถงของธนาคารที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเบาๆและคำซุบซิบ กลับเงียบกริบราวกับเวลาหยุดเดิน ไม่มีใครกล้าสบตากับชายชราอีกต่อไป แม้แต่หัวหน้าพนักงานวิโรจน์ก็ยืนนิ่งหน้าเริ่มซีดเหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผาก ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กเงิน1 ล้านบาทอาจไม่มากสำหรับบางคน แต่สำหรับชายที่เก็บเหรียญวันละไม่กี่บาท นั่นคือผลลัพธ์ของชีวิตที่ซื่อสัตย์ทั้งชีวิต นรินทร์กลืนน้ำลายอย่างยากลำบากเขาเงยหน้าขึ้นช้าๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั่น คุณลุงจะฝากทั้งหมดไว้เลยไหมครับ ลุงมานะยิ้มบางๆรอยยิ้มนั้นอ่อนโยนจนทำให้บรรยากาศในห้องอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เขาพยักหน้าเบาๆแล้วตอบด้วยเสียงที่นิ่งและมั่นคง ฝากทั้งหมดเลยลูกเงินนี้ลุงเก็บมาทั้งชีวิต จากการเก็บขวดขายของเก่าและช่วยงานคนในหมู่บ้าน ลุงไม่เคยคิดว่าจะได้มากขนาดนี้แต่ลุงอยากเก็บไว้ให้หลานสาวเรียนหนังสือ คำพูดเรียบง่ายแต่ทรงพลัง มันไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินแต่มันคือเรื่องของความพยายามความอดทนและความรัก ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กคนที่ไม่มีอะไรจะเสียคือคนที่รู้ค่าของทุกอย่างที่ได้มา ผู้จัดการสมภพที่ยืนฟังอยู่ข้างหลังขยับแว่นตาช้าๆเขาไม่พูดอะไรอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้ามาหาลุงมานะ สีหน้าเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง คุณลุงครับผมขอโทษแทนพนักงานทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำให้คุณลุงรู้สึกไม่ดี น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความสำนึกจริงๆเขาโค้งศีรษะเล็กน้อยต่อหน้าชายชราที่ครั้งหนึ่งเขาเคยมองว่าต่ำต้อย แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าตัวเองต่างหากที่ต่ำกว่า วิโรจน์ยืนนิ่งริมฝีปากสั่นเขาไม่กล้าเงยหน้ามอง ภาพลุงมานะที่ยืนอย่างสงบในเสื้อขาดนั้นทำให้เขารู้สึกเล็กลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กเกียรติของคนไม่ได้วัดจากเสื้อผ้าที่ใส่แต่วัดจากวิธีที่เขาใช้ชีวิตแม้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย นรินทร์จัดการเอกสารและเปิดบัญชีใหม่ให้ลุงมานะ เขาใส่ชื่อบัญชีว่าบัญชีสะสมเพื่อการศึกษาตามที่ลุงบอกไว้ ก่อนจะส่งสมุดบัญชีใหม่เอี่ยมให้ด้วยมือทั้งสอง ลุงมานะรับไว้เบาๆสายตาเขามองชื่อของตัวเองบนสมุดนั้น น้ำตาเอ่อขึ้นแต่ไม่ใช่เพราะความภูมิใจในจำนวนเงิน แต่เพราะความรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ได้สูญเปล่า หลังจากฝากเงินเสร็จลุงมานะยกมือไหว้ทุกคน แม้แต่คนที่เคยหัวเราะเยาะเขาก็ยังยิ้มและขอบคุณ ก่อนจะหันไปพูดกับณรินว่า ขอบใจมากนะลูกที่ไม่ดูถูกลุงตั้งแต่แรก วันหนึ่งถ้าลูกเป็นใหญ่ในชีวิตอย่าลืมมองคนตัวเล็กให้มีค่าด้วยนะ นรินทร์พยักหน้าน้ำตาคลอเบ้า เขาเข้าใจคำพูดนั้นลึกซึ้งกว่าที่ใครจะรู้ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กบางครั้งคำสอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากครูผู้มีปริญญาแต่มาจากชายชราที่ใส่เสื้อขาดและยิ้มด้วยหัวใจ เมื่อชายชราเดินออกจากธนาคาร ผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะกลับเปิดทางให้โดยอัตโนมัติ เสียงรองเท้าเก่าของเขากระทบพื้นดัง แต่แต่ แต่ครั้งนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงนั้นเป็นเสียงรบกวนอีกต่อไป เพราะในหัวใจของทุกคน เสียงนั้นกลายเป็นเสียงเตือนสติที่จะไม่มีวันลืม วันรุ่งขึ้นข่าวลือเรื่องชายชราฝากเงินล้านในธนาคารกระจายไปทั่วเมือง บางคนคิดว่าเป็นเรื่องโกหก แต่เมื่อธนาคารออกแถลงการยืนยันโลกของพนักงานหลายคนก็เปลี่ยนไปตลอดกาล วิโรจน์ยื่นใบลาออกในวันต่อมา เขาไม่ได้ลาออกเพราะความอับอาย แต่เพราะอยากเริ่มต้นใหม่ในฐานะคนที่เคารพผู้อื่น ส่วนผู้จัดการสมภพได้จัดอบรมภายในธนาคาร หัวข้อคือศักดิ์ศรีของลูกค้าไม่ได้อยู่ที่กระเป๋าเงิน และเขาเปิดคลิปกล้องวงจรปิดในวันนั้นให้พนักงานทุกคนดู เพื่อเตือนใจว่าครั้งหนึ่งพวกเขาเคยตัดสินคนผิดเพียงเพราะเสื้อผ้า ชีวิตอาจไม่ยุติธรรมกับเราเสมอ แต่เราสามารถทำให้มันยุติธรรมกับผู้อื่นได้ด้วยความเคารพ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์ในธนาคารวันนั้น ชีวิตของลุงมานะดูเหมือนสงบเช่นเดิม ทุกเช้าเขายังคงเข็นรถเก็บของเก่าตามตรอกซอกซอย แวะคุยกับคนขายก๋วยเตี๋ยวพูดทักทายกับเด็กนักเรียนที่เดินผ่าน แต่ในหัวใจของเขามีบางอย่างเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง เขาไม่ได้รู้สึกภูมิใจในเงินล้านที่ฝากไว้ แต่ภูมิใจที่ยังคงเป็นคนเดิมที่ไม่เปลี่ยนไปแม้มีเงินมากขึ้น ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายกินข้าวแกงหน้าปากซอยและยิ้มให้คนทุกคนที่มองมา ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กคนที่มีค่าที่สุดไม่ใช่คนที่มีมากที่สุดแต่คือคนที่ยังยิ้มได้แม้ไม่มีอะไรเลย ในอีกด้านหนึ่งของเมือง ธนาคารที่เคยเกิดเหตุการณ์วันนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด พนักงานหลายคนเริ่มพูดจาดีขึ้นกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นใคร พวกเขาเริ่มมองผู้คนอย่างเข้าใจมากกว่าตัดสินจากรูปลักษณ์ ผู้จัดการสมภพเองก็เปลี่ยนวิธีการทำงานอย่างสิ้นเชิง เขาเริ่มลงมาพบลูกค้าด้วยตัวเอง และทุกครั้งที่เห็นชายชราหรือคนจนๆเขาจะยิ้มให้ก่อนเสมอ วันหนึ่งขณะที่เขากำลังตรวจงานในธนาคาร เขาเห็นนรินทร์พนักงานหนุ่มคนเดิม กำลังนั่งคุยกับชายสูงอายุอีกคนหนึ่งที่แต่งตัวซอมซ่อ แต่แทนที่จะมองแบบสงสัยเขากลับนั่งฟังด้วยความตั้งใจ สมภพยืนมองอยู่ไกลๆและยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถมอบให้กันได้คือการสืบต่อความเมตตา ไม่กี่วันต่อมา ธนาคารได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง เขียนด้วยลายมือสั่นๆบนกระดาษธรรมดา ซองจ่าหน้าว่าถึงผู้จัดการสมภพและนรินทร์ ภายในจดหมายนั้นมีเพียงข้อความสั้นๆขอบใจที่มองเห็นค่าของคนแก่คนหนึ่ง ลุงดีใจที่ได้ฝากเงินไว้ในที่ที่มีหัวใจมากกว่าตัวเลข ลุงไม่ได้มีของมีค่าอะไรจะให้ นอกจากคำอวยพรให้พวกเธอได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ดูถูกใคร เพราะความสุขแท้จริงมันอยู่ตรงนั้นเอง ไม่มีลายเซ็นไม่มีที่อยู่ แต่ท้ายจดหมายแนบภาพถ่ายเก่าๆที่เห็นลุงมานะยืนอยู่กับเด็กหญิงคนหนึ่ง เด็กคนนั้นยิ้มสดใสใส่ชุดนักเรียนและมีข้อความเขียนใต้ภาพว่า หลานลุงเด็กคนนี้คือเหตุผลที่ลุงยังหายใจ ผู้จัดการสมภพอ่านจบเขานิ่งไปนาน เขาไม่รู้ว่าทำไมแต่อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาเก็บจดหมายนั้นใส่กรอบไม้เล็กๆแล้ววางไว้ในห้องทำงาน เพื่อเตือนใจว่าอย่าตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็น ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กบางจดหมายไม่ต้องประดับด้วยทองคำ เพราะมันมีค่ามากกว่าใครจะตีราคาได้ ในขณะเดียวกัน ชีวิตของวิโรจน์อดีตหัวหน้าพนักงานผู้เคยเยาะเย้ยลุงมานะ ก็เปลี่ยนไปเช่นกัน หลังลาออกเขากลับไปช่วยธุรกิจเล็กๆของแม่ที่บ้าน เริ่มจากขายของในตลาด เขาได้เรียนรู้ว่าการยิ้มให้ลูกค้าการพูดจาดีๆและการไม่ดูถูกใครคือสิ่งที่ทำให้ร้านของเขามีคนอุดหนุนมากขึ้น วันหนึ่งขณะยืนขายของเขาเห็นชายชราคนหนึ่งเดินผ่าน ใส่หมวกใบเก่าถือไม้เท้า แม้จะไม่แน่ใจแต่เขารู้ทันทีว่าคือลุงมานะ เขารีบวิ่งเข้าไปหาด้วยหัวใจที่เต้นแรง คุณลุงครับจำผมได้ไหมผมวิโรจน์ครับที่เคยอยู่ธนาคารวันนั้น ลุงมานะหันมามองยิ้มบางๆแล้วพยักหน้า จำได้สิลูกคนเราทุกคนมีวันที่ผิดพลาด สำคัญแค่ว่าจะยอมรับมันไหม คำพูดนั้นสั้นแต่ลึก วิโรจน์ก้มศีรษะน้ำตาไหลและพูดเพียงคำเดียว ขอบคุณครับ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กการให้อภัยของคนที่ถูกดูถูกคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จากวันนั้นวิโรจน์กลายเป็นคนใหม่ เขาช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากในตลาดแจกของให้เด็กๆและในทุกครั้งเขามักพูดกับคนรอบข้างว่า อย่าดูถูกใครเพียงเพราะเขาไม่มีอะไรเหมือนเรา หลายเดือนผ่านไป ธนาคารสาขานั้นจัดพิธีเล็กๆผู้จัดการสมภพกับนรินทร์นำจดหมายของลุงมานะมาติดไว้บนบอร์ด พร้อมคำว่าคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ ผู้คนที่เดินผ่านต่างหยุดอ่าน บางคนยิ้มบางคนเงียบและบางคนถึงกับน้ำตาซึม โลกใบนี้อาจไม่เปลี่ยนเพียงเพราะคนดีคนเดียว แต่ถ้าความดีของคนนั้นแตะหัวใจใครสักคนโลกก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างไม้ของบ้านหลังเล็กในชุมชนเงียบสงบ ลุงมานะนั่งอยู่หน้าบ้านเหมือนทุกวันมือถือถ้วยกาแฟเก่าๆ กลิ่นกาแฟดำขมแต่หอมฟุ้งเหมือนชีวิตของชายชราที่เต็มไปด้วยรสชาติของความจริง เสียงเด็กหัวเราะดังมาจากอีกฟากของถนน เป็นหลานสาวของลุง มาลิ เธอกำลังอ่านหนังสืออย่างตั้งใจในเสื้อฟ้านักเรียน เด็กหญิงที่ครั้งหนึ่งคือเหตุผลให้ลุงมานะอดทนกับชีวิตทั้งหมด วันนี้เธอกำลังเติบโตด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความฝัน ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กบางคนทำงานเพื่อเงินแต่บางคนทำงานเพื่ออนาคตของคนที่รัก มะลิเดินมาหาลุงยื่นกระดาษผลสอบให้ ลุงจ๋ามะลิได้ทุนเรียนต่อแล้ว ลุงมานะมองกระดาษนั้นด้วยตาแก่ๆที่พร่ามัว รอยยิ้มกว้างบนใบหน้าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ดีแล้วลูกความรู้จะทำให้หนูไม่ต้องลำบากเหมือนลุง คำพูดเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยน้ำหนักของประสบการณ์ทั้งชีวิต มือที่เต็มไปด้วยรอยแตกของลุงลูบหัวหลานเบาๆ แววตานั้นอบอุ่นจนแสงแดดที่ส่องมาก็ยังดูอ่อนโยนลง หลังจากมะลิออกไปโรงเรียน ลุงมานะนั่งเงียบอยู่กับถ้วยกาแฟที่เย็นลง เขามองท้องฟ้ามองต้นไม้มองบ้านที่สร้างด้วยมือของตัวเอง และในแววตานั้นมีทั้งความสุขและความสงบ ข้าวหลามตัดสีน้ำเงินขนาดเล็กเมื่อคนเราทำดีที่สุดแล้วไม่จำเป็นต้องมีอะไรเหลือไว้นอกจากความดี วันนั้นลุงมานะนั่งอยู่ตรงนั้นนานมาก จนกระทั่งเพื่อนบ้านเข้ามาทักก็พบว่า ชายชราผู้ใจดีคนนั้นได้จากไปอย่างสงบ พร้อมรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า ข่าวการจากไปของลุงแพร่ไปทั่วชุมชน ไม่มีใครร้องไห้ด้วยความเศร้า แต่ร้องไห้เพราะคิดถึงคนที่ทำให้พวกเขารู้จักคำว่าเคารพและเมตตา ไม่กี่วันต่อมา นรินทร์และผู้จัดการสมภพเดินทางมาที่บ้านของลุง เพื่อร่วมงานศพ เมื่อพิธีเสร็จสิ้นเด็กหญิงมะลิยื่นซองเล็กๆให้ทั้งคู่ ภายในมีจดหมายอีกฉบับ เขียนด้วยลายมือคุ้นเคยของลุงมานะ ถึงลูกๆที่ลุงเคยเจอในธนาคาร ลุงไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเธอเป็นยังไง แต่อยากให้จำไว้อย่างหนึ่ง คนที่มีค่าที่สุดไม่ใช่คนที่คนอื่นมองว่าสำคัญ แต่คือคนที่รู้คุณค่าของหัวใจคนอื่น อย่าลืมว่าธนาคารที่แท้จริงไม่ใช่ที่เก็บเงิน แต่มันคือหัวใจของคน ที่เก็บเรื่องราวความดีและความทรงจำไว้ต่างหาก ไม่มีลายเซ็นไม่มีชื่อ แต่มีธนบัตรใบละ20 บาทเก่าพับอยู่ข้างใน พร้อมเขียนคำว่าของขวัญจากลุง นรินทร์กำธนบัตรใบนั้นไว้แน่น เขารู้ทันทีว่าค่านี้ไม่ใช่เงิน แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่าโลกนี้ยังมีคนดีแม้จะจนแค่ไหน ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กของขวัญที่มีค่าที่สุดคือคำสอนที่ยังอยู่แม้เจ้าของจะจากไป หลังจากงานศพ ธนาคารสาขานั้นได้ตั้งกองทุนมานะใจดี เพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนในพื้นที่ และในวันเปิดตัวกองทุนมีเด็กคนหนึ่งอ่านคำพูดของลุงมานะบนเวที เสียงเล็กๆแต่ชัดเจน อย่าดูถูกใครเพราะเราทุกคนล้วนมีค่าต่อใครสักคนเสมอ คนทั้งห้องปรบมือ ผู้จัดการสมภพยืนมองรูปของลุงมานะที่ตั้งอยู่ข้างเวที พร้อมน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง หลายปีต่อมา มะลิกลายเป็นครู เธอกลับมาสอนในหมู่บ้านที่ตัวเองเติบโต และทุกครั้งที่เด็กๆถามว่าคุณครูเชื่อในปาฏิหาริย์ไหม เธอจะยิ้มและตอบเบาๆเชื่อสิปาฏิหาริย์อยู่ในหัวใจของคนดีทุกคน คุณค่าของมนุษย์ไม่เคยตายจากโลกนี้ ตราบใดที่ยังมีใครสักคนจดจำความดีของเขาไว้ในใจ